นอกจากสมรรถนะความเร็วและความปลอดภัยแล้วรถไฟความเร็วสูงไทยปี 2026 ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของผู้โดยสารในทุกรายละเอียด เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการซื้อตั๋วที่สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ รองรับการชำระเงินหลากหลายช่องทาง รวมถึงระบบ QR Code ที่สามารถใช้ขึ้นรถได้ทันทีโดยไม่ต้องพิมพ์ตั๋ว ระบบตรวจสอบที่นั่งแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้โดยสารเลือกตำแหน่งที่ต้องการได้สะดวก และยังมีระบบแจ้งเตือนผ่านมือถือหากขบวนรถใกล้ถึงเวลาออกเดินทาง พื้นที่บริการอาหารและเครื่องดื่มถูกออกแบบให้กว้างขวาง สะอาดและรองรับทั้งเมนูอาหารไทยและนานาชาติ มีตัวเลือกทั้งอาหารสดอาหารกล่องและเครื่องดื่มร้อนเย็นหลากหลายประเภท เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายเหมือนอยู่บนเครื่องบินชั้นธุรกิจ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับครอบครัวที่เดินทางพร้อมเด็ก พื้นที่สำหรับผู้สูงอายุและพื้นที่สำหรับผู้ใช้รถเข็นเพื่อให้การเดินทางครอบคลุมทุกกลุ่มผู้โดยสาร ห้องน้ำในแต่ละโบกี้มีการออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น ติดตั้งระบบน้ำอัตโนมัติและระบบฆ่าเชื้อด้วยรังสี UV หลังการใช้งานทุกครั้ง ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค และเพิ่มความมั่นใจในด้านสุขอนามัย สำหรับผู้โดยสารชั้นพรีเมียมยังมีห้องน้ำส่วนตัวพร้อมอ่างล้างหน้าและกระจกขนาดใหญ่เพื่อความสะดวกสบายสูงสุด ระบบความบันเทิงบนรถไฟความเร็วสูงไทยปี 2026 ก็ถือว่าไม่ธรรมดาหน้าจอแต่ละที่นั่งสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง รองรับการสตรีมภาพยนตร์เพลงหรือแม้แต่การประชุมออนไลน์แบบวิดีโอคอลได้อย่างราบรื่น สำหรับนักเดินทางที่ต้องทำงานมีโต๊ะพับและไฟอ่านหนังสือส่วนตัว พร้อมปลั๊กไฟและพอร์ต USB-C ที่รองรับการชาร์จความเร็วสูง หนึ่งในจุดเด่นสำคัญคือความเงียบของขบวนรถ แม้จะวิ่งด้วยความเร็วกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เสียงรบกายภายในโบกี้ต่ำมากจนสามารถสนทนาหรือทำงานได้อย่างไม่ถูกรบกวน ระบบกันสั่นและโช้คลมขั้นสูงช่วยลดแรงกระแทกเมื่อผ่านรอยต่อรางหรือโค้งความเร็วสูง ในด้านสิ่งแวดล้อมรถไฟรุ่นนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม บางสถานีมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาเพื่อจ่ายไฟให้กับระบบภายในสถานีและช่วยชาร์จพลังงานให้กับขบวนรถในช่วงจอดพัก การจัดการน้ำเสียและขยะภายในขบวนถูกออกแบบให้รีไซเคิลได้สูงสุด ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้เหลือน้อยที่สุด การบำรุงรักษารถไฟความเร็วสูงไทยปี 2026 ใช้ระบบ AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆ แบบเรียลไทม์เพื่อคาดการณ์การสึกหรอและซ่อมแซมก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นจริง ทำให้ลดการหยุดให้บริการกระทันหันและเพิ่มความเชื่อมั่นให้ผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ด้วยเทคโนโลยีจำลองเสมือนจริง VR เพื่อให้สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เส้นทางหลักที่รถไฟความเร็วสูงไทยปี 2026 จะให้บริการครอบคลุมหลายภูมิภาค เช่น กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา กรุงเทพมหานคร ระยอง และโครงการในอนาคตที่จะขยายไปถึงภาคใต้เชื่อมต่อถึงภูเก็ต เส้นทางเหล่านี้จะช่วยลดเวลาการเดินทางที่เคยใช้ 6-8 ชั่วโมงเหลือเพียง 2-3 ชั่วโมง ทำให้การเดินทางเพื่อธุรกิจและท่องเที่ยวสะดวกและรวดเร็วกว่าที่เคย ราคาค่าโดยสารถูกออกแบบให้เข้าถึงได้ โดยชั้นมาตรฐานมีราคาสมเหตุสมผลใกล้เคียงกับการเดินทางด้วยเครื่องบินโลคอสต์ แต่ให้ความสะดวกสบายและประสบการณ์ที่เหนือกว่า ส่วนชั้นพรีเมียมมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติม เช่นบริการต้อนรับในเล้าพิเศษอาหารและเครื่องดื่มเสิร์ฟถึงที่นั่ง และพื้นที่นั่งที่กว้างขวางมากขึ้น รถไฟความเร็วสูงไทยปี 2026 จึงไม่ใช่เพียงเครื่องมือคมนาคม แต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตประเทศไทย การเชื่อมโยงผู้คนเมืองและภูมิภาคเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและยั่งยืน Rev and Ride จะยังคงนำเสนอเรื่องราวและรีวิวยานพาหนะล้ำสมัยเช่นนี้ต่อไป หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาใหม่จาก